กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เผยพบผู้ป่วยติดเชื้อสายพันธุ์ XBB สอง คนนะคะ มีประวัติเดินทางมาจากฮ่องกงและสิงคโปร์ค่ะ ขณะที่สายพันธุ์ บี เอ จุด ห้า นั้นยังคงเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่ในไทยค่ะ
ผ่านไปทาง จีเซด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งเครือข่ายต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศก็คือไต้หวันนะครับ
นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยว่าจากการเฝ้าระวังสายพันธุ์โควิดสิบเก้าในไทย
ก็มี
ตรวจพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์
สิ่ง
เอ็กซ์
ส่งตรวจที่จะมาตรวจสายพันธุ์เนี่ย
บี บีจำนวนสองคนค่ะ
อยู่ประมาณสิบห้าแห่ง
โดยรายแรกนั้นเป็นหญิงชาวต่างชาติอายุ หกสิบปี
เราจะเพิ่มช่องสุดท้ายนะครับช่องที่สี่เนี่ยก็คือ
มีประวัติเดินทางมาจากต่างประเทศ แจ้งที่อยู่กับทางโรงพยาบาลคือฮ่องกงค่ะ
ยังไม่มีสายพันธุ์ที่น่าห่วงตนกพันธุ์ใหม่นะครับก็พันธุ์สุดท้ายก็คือโอไมครอนนี่แหละนะครับ
ขณะที่ป่วยอาศัยอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ระหว่างกักตัวผู้ป่วยนั้นไม่มีอาการไอไม่มีไข้
พบเนี่ย ผ่านไปทางจีเซด้วยครับรวมทั้งเครือข่ายต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แล้วก็หายเป็นปกติแล้ว ส่วนรายที่สองเป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบเก้า ปีอาศัยอยู่ในประเทศไทยค่ะ ขณะป่วยอาศัยที่บ้าน มีประวัติเดินทางมาจากสิงคโปร์ ระหว่างกักตัวผู้ป่วยมีอาการไอระคายคอไม่มีไข้ แล้วก็หายเป็นปกติแล้ว นอกจากนี้ประเทศไทยยังพบสายพันธุ์ บี เอฟ จุด เจ็ด สอง คนค่ะ รายแรกเป็นชายชาวต่างชาติอายุ สิบหก ปี อาศัยอยู่ในกรุงเทพ มีอาการไอเจ็บคอเล็กน้อยค่ะส่วนรายที่สองก็เป็นหญิงไทยอายุ หกสิบสอง ปี เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ อาศัยอยู่ในกรุงเทพ ผู้ป่วยมีอาการไม่รุนแรง แต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรครุนแรงนะคะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด ค่ะ ขณะเดียวกันประเทศไทยยังพบสายพันธุ์ บี เอ็น จุด หนึ่งสาม คน แล้วก็พบเพิ่มเติมจำนวน เจ็ด คนค่ะ แต่ยังอยู่ระหว่างการนำเข้าเผยแพร่บนฐานข้อมูล จี เซด ส่วนสายพันธุ์ บี คิว จุด หนึ่งจุด หนึ่ง ยังไม่พบรายงานในประเทศไทย ทั้งนี้ยังพบว่าสายพันธุ์ บี เอ จุด ห้า นั้นยังคงเป็นสายพันธุ์หลักที่ระบาดอยู่ในไทยขณะนี้ค่ะ ขณะที่โรคฝีดาษวานรนะคะ ล่าสุดกรมควบคุมโรคได้ยืนยันว่าไทยพบผู้ป่วยยืนยันฝีดาษวานรเพิ่มอีกหนึ่งคน เป็นชายชาวไทยอายุ สี่สิบ ปีค่ะ ไปประกอบอาชีพให้บริการนวดที่กาตาร์ เริ่มมีอาการป่วยเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม มีไข้ มีผื่นที่บริเวณสะโพก มือ แขน ก่อนที่จะเดินทางกลับถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมและเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี ก่อนที่จะส่งตัวมารักษาที่สถาบันบำราศนราดูร แล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ยืนยันว่าพบเชื้อไวรัสฝีดาษวานร โดยเป็นผู้ป่วยยืนยันรายที่ สิบเอ็ด ของไทยนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติมค่ะ